ช่องวิ่งที่หนึ่งโรงเรียนป้องวิทยาคม ช่องวิ่งที่สองโรงเรียนแม่สายประสิทธิ์ศาสตร์ ช่องวิ่งที่สามโรงเรียนห้วยซอวิทยาคมรัชมังคลาภิเษกช่องวิ่งที่สี่โรงเรียนแม่ลาววิทยาคม ช่องวิ่งที่ห้าโรงเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยาคม ช่องวิ่งที่หกโรงเรียนเชียงแสนวิทยาคม ช่องวิ่งที่เจ็ดโรงเรียนสามัคคี
ใจเย็นๆก่อนเนาะ
เอายังครับ โอ้คนนั้นก็คนนั้นกระโดดลง
มาละมาละมาละนุ่งเตยของเรา
สู้
ไม่รู้แล้วอ่ะ
ระวัง
เอาละครับสีแดงสีดำดูดู อุ้ยปัดงู
เปิดตัวไปแล้วกับไม้แรกครับ
นี่สีแดงกูสีแดงกูมาแล้ว
ตอนนี้ แซงขึ้นมาแล้วครับ สี แดงสีเขียวตอนนี้นำโด่งโดยสีดำนะครับ
เราสองคนวิ่งคนละสองรอบไม่ได้ เป็นลมตั้งแต่ครึ่งรอบแรกแล้ว
นำโดยป่าแดดวิทยาคมตอนนี้สูสีมากครับ เชียงแสน แม่ลาวนะครับตอนนี้ไปแล้วครับเตรียมเข้าสู่ไม้ที่สองครับ
เป็นลมเลยอ่ะ อะไรจะมาแข่งกันสปีด แข่งกูมาโดนโดนนำไม้สอง
ตัดเลย ตัดเลยตัดเลย
ตัดใจไม่เอา
ตัดใจไม่เอาไม่ได้
ตอนนี้ตีคู่กันมาแล้วครับ
ไม่ได้แล้วสี
สำหรับไม้ที่สอง
ไม่ได้ โอ้
เปลี่ยนไม่ได้ไงไม่สอง
ไม่สายด่วน
ตอนนี้นำมาโดย ห้วยซอวิทยาคมนะครับ
ผมว่าสีดำไม่เดี๋ยวไม่ไม่สายไม่ไม่สาม
และตามด้วยแม่ลาว และตามด้วยเจแสนเข้าสู่ไม้ที่สามครับตอนนี้ห้วยซอเปิดตัวไปแล้วครับ
เอาเอา
เอาเอาเอาไม่วิ่งตัดหน้า
เอาเอาจิ้มตัดตัด
ไปอยู่ไปอยู่นู่นในเลย
ไงสีดำน้ำขาว
ไม้ที่สามตอนนี้นำโดยห้วยซ้อนะครับและก็ตามด้วยแม่ลาววิทยาคม
รองเท้าเลยรองเท้าเลย เฮ้ยมาว่ะสอบบอลว่ะ
จะเปลี่ยนอันดับกันได้หรือไม่ในไม้ที่สี่ไม้สุดท้ายนะครับ และไม้ที่สี่เปิดตัวด้วยห้วยซ้อตามด้วยแม่ลาวและป่าแดดวิทยาคม เชียงแสน
ดูแม่สาย
แม่สายประสิทธิ์ศาสตร์ เวียงเชียงรุ้งวิทยาคม
เออมันยืนเกาหัวอยู่
ปล้องวิทยาคม ไม้สุดท้ายตอนนี้นำโดยผู้สองครับเร่งความเร็วกันเต็มที่
ขออย่าเพิ่งเลยขออย่าเพิ่ง ไม่ได้ ไม่ได้ เปลี่ยนกับคุณไม่ได้ ถ้าแบกหลังไม่ให้ไม่ให้ลงเอาไป
จะแซงกันมาแล้วครับในไม้สุดท้ายนี้อย่างไร และนำโดยผู้สองครับตอนนี้ ห้วยซ้อครับตามด้วยแม่ลาวเชียงแสน
โอ้กองเชียร์ด้านบนนี่ลุ้นตัวโกงเลยนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงนักกีฬาขว้างจักรไม่จำกัดอายุหญิงค่ะ